วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง พร้อมด้วยนางสาววรรณวิสาชื่นชม ผู้อำนวยการกองการศึกษา และพันตำรวจโทพิสิทธิ์ล้ำเลิศที่ปรึกษานายก ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้า การก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแสงสองล่าหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารรูปแบบนอร์ดิกที่เน้นความเรียบง่ายโปร่งโล่งสบายการออกแบบร่วมสมัยสอดคล้องกับหลักการเรียนรู้ของเด็กยุคใหม่ การตรวจติดตามในครั้งนี้เพื่อติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงาน และมาตรฐานด้านโครงสร้างความปลอดภัยและความเหมาะสมต่อพัฒนาการของเด็กปฐมวัย อบต.บึงทองหลางให้ความสำคัญกับการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้แก่เด็กและเยาวชนในชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง นำโดยนายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทองหลาง พร้อมด้วยนายถวัลย์เงาผู้ทองรองนายก และหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ นายชุติวุฒิ สิริสุขตำแหน่งนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการ ซึ่งได้รับการโอนย้ายจากองค์การบริหารส่วนตำบลอาสา อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก มาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดียวกัน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ในการนี้คณะผู้แทนจากอบต.อาสา ได้เดินทางมาร่วมส่งตัวข้าราชการด้วยความอบอุ่นและเป็นทางการ โดยมีนายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง พร้อมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง โอกาสนี้นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกอบต.บึงทองหลาง ได้กล่าวให้โอวาทแก่ข้าราชการผู้โอนย้าย โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจซื่อสัตย์สุจริต และมุ่งหวังให้การเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้เป็นพลังใหม่ที่ช่วยพัฒนา และยกระดับการให้บริการประชาชน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ดียิ่งขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับ นายชุติวุฒิ สิริสุขเข้าสู่ครอบครัวบึงทองหลาง เพื่อร่วมกันพัฒนาองค์กรและบริการประชาชนอย่างเต็มความสามารถต่อไป นายวิเชียรพิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง พร้อมด้วยนายเสน่ห์อมบัวทองสมาชิกสภาหมู่ที่ 8 ลงพื้นที่ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนผู้ยากไร้จำนวน 5 หลังคาเรือน โดยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานี ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยประจำปี 2568 กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ นายวิเชียรพิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง พร้อมด้วยนางสาววรรณวิสาชื่นชม ผู้อำนวยการกองการศึกษา ลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างรั้วและติดตั้งเสาธง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดพิรุณศาสตร์ การดำเนินงานดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความปลอดภัย และความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตลอดจนส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของการพัฒนาในอนาคต